อย่านึกมาอยู่องนึงตลอดเวลาเราไม่ได้องนึงตลอดเวลาจะเวลาคนแก่
แต่จะทำได้
แม่ไม่รู้แบบนี้แม่ต้องยอมรับในแบบนี้แม่เคยบอกเลยทำดีที่สุดน้องก็ทำดีที่สุดแล้วทำไมแม่ไม่ยอมรับมันนะ
แล้วเบอร์ไม่ไหวทำการบ้านที่สองทำนะ
แล้วทำไมแม่ไม่ยอมรับน้องเกิดแบบนี้ทำไมแม่ไม่ยอมรับน้อง
อันนี้น้องขี้คาน
แล้วทำไมแม่ไม่ยอมรับ
ก็แม่ยอมรับอยู่น้องขี้คานเนี่ยไม่ถึงไงน้องต้อง
แล้วทำไมแม่ต้องตัดด้วยเมื่อน้องยอมรับแล้วน้องเป็นแบบนี้น้องเตี้ยวน้องเป็นแบบนี้น้องทำแบบนั้นไม่ได้
ก็ทำการบ้านที่สองทำนะที่กิ้งทำไม่ได้
ไม่น้องก็เยี่ยน้องก็ติดเต็มเลยก็น้องเกิดมาเพื่อน้องเล่นเกมมันก็เลยก็น้อง
ไม่ใช่น้องติดโทรศัพท์ตอนนี้น้องติดโทรศัพท์น้องติดเกม พอเช้าถึงน้องเข้าแต่เกม
ก่อนอื่น เรามาเรียนรู้ที่มาของนิสัยโกรธง่ายและขี้หงุดหงิดกันก่อนว่า มันมีรากเหง้ามาอย่างไร ตัวโกรธเนี่ยมันก็คือนิสัยเสียตัวหนึ่งในสามตัว ที่ถูกสอดใส่มาในใจของมนุษย์ทุกคน ต้นตระกูลมันก็คือกิเลสที่ชื่อว่าอกุศลมูล อกุศลมูลเนี่ยแปลว่ากองที่ไม่มีความดีเลย ตัวที่หนึ่งก็คือโลภะ ตัวที่สองก็คือโทสะ ตัวที่สามก็คือโมหะ โลภะก็คือความอยาก โทสะก็คือความโกรธ โมหะก็คือความไม่รู้หรือความหลง กิเลสทั้งสามตัวเนี่ยจะถูกสอดใส่มาในใจมนุษย์ ให้มีเป็นปกติ ตั้งแต่แบบเบาบางจนแทบไม่รู้ตัวว่ามี จนกระทั่งถึงแบบหนักอึ้ง ที่รู้เลยว่ามีมันอยู่เต็มๆในตัวเรา ซึ่งจะมากหรือจะน้อยก็แล้วแต่กระแสวิบากกรรมของแต่ละคนนั่นแหละ กิเลสพวกนี้จะออกอาการอย่างไร ตัวโลภะเนี่ยถ้ามีน้อยๆก็จะแค่รู้สึกว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีมากๆก็นิสัยแบบชอบสวาปามเลย มีอะไรก็กินหมด แบบที่เรียกว่าคอร์รัปชันนั่นแหละ เจ้าตัวโทสะ ถ้าเบาบางก็หงุดหงิดง่าย อะไรกระทบใจไม่ได้หงุดหงิดหงุดหงิด ขวางหูขวางตาไปหมด ถ้ามีมากๆแบบโกรธใครไม่ได้ควันออกหู ต้องขว้างต้องปาต้องทำร้าย แบบเอาเป็นเอาตาย ต้องจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมผูกพยาบาทกันเลยทีเดียว เจ้าตัวโมหะ ถ้ามีน้อยๆก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักอย่าง ถ้ามีมากๆก็เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ฉันเก่งเองพ่อแม่ไม่เกี่ยวไม่มีบุญไม่มีบาปพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น โดยเฉพาะกิเลสตัวโทสะเนี่ยจะอยู่ในใจมนุษย์ยาวนานมาก แม้กระทั่งนักนั่งสมาธิที่ฝึกตัวอย่างเข้มข้น เพื่อหวังหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจะไปนิพพาน กว่าจะกำจัดกิเลสตัวนี้ได้หมดจดจากใจ ก็ต้องเข้าถึงกายภายในชั้นอนาคามีบุคคลกันเลยทีเดียว ซึ่งกิเลสตัวโทสะในกายนามีบุคคลเนี่ย มีชื่อว่าปฏิฆะ ซึ่งเป็นกิเลสตระกูลเดียวกัน แต่เบาบางเจือจางลงมากแล้ว คือเป็นการกระทบกระทั่งใจความไม่ยินดีพอใจ อย่างในกายพระโสดาบันเนี่ยซึ่งเป็นกายอริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง ท่านก็ยังมีโกรธอยู่ แต่เมื่อโกรธแล้วจะหายไปได้เร็ว ไม่ติดในใจไปนานๆเหมือนกายมนุษย์ ที่หนาและก็หนักที่สุดของตัวโทสะก็คือตัวพยาบาท เจ้ากิเลสตระกูลอกุศลมูลเนี่ยคือโลภะโทสะโมหะ เวลาออกฤทธิ์เขาเรียกว่า นิสัยเสีย มันจะแสดงออกที่กาย วาจาใจของมนุษย์ทุกคน เวลาแสดงออกที่กายเนี่ยจะเป็นคนที่มักง่ายไร้ระเบียบ หรือเป็นคนชุ่ยนั่นแหละ แสดงออกที่วาจาจะเป็นคนพูดไม่สุภาพ พูดจาผรุสวาจา คำหยาบ ส่อเสียดเพ้อเจ้อเป็นต้น แสดงออกที่ใจ จะเป็นคนที่มักโกรธใจร้อนขี้หงุดหงิด อาฆาตมาตร้าย เมื่อเราได้รู้พื้นฐานที่มาของมันแล้วก็มาดูกันว่าเขาสอดใส่มาในใจของมนุษย์ทำไม เพื่ออะไร คำตอบก็คือ เขาสอดใส่มาเพื่อให้ใจของมนุษย์เนี่ยสกปรก เพราะว่าถ้าใจของมนุษย์สะอาดบริสุทธิ์เมื่อไหร่แล้วล่ะ มนุษย์จะดับขันธ์เข้านิพพานจบการเวียนว่ายตายเกิดกันหมด โลกนี้จะว่างเปล่า เขาจะไม่มีสรรพสัตว์ให้บังคับบัญชาอีก จึงต้องทำให้ใจมนุษย์เนี่ยสกปรก มีกิเลสร้อนเป็นไฟ แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า แล้วก็ปกครองแบบ divide and rule คือแบ่งแยกและปกครองตามความเชื่อในหลายๆศาสนานั่นเอง สิ่งที่ไปกำจัดกิเลสทั้งสามตัวนี้ออกไปจากใจมนุษย์ให้หมดจด ได้ก็คือความสะอาดตัวเดียวเท่านั้น ดังนั้น เจ้ากิเลสตัวโทสะ ความมักโกรธโมโหง่ายขี้หงุดหงิด เราก็สามารถขจัดออกไปจากใจได้หมดสิ้น กลายเป็นคนยิ้มง่ายใจเย็นดุจน้ำแข็ง ก็ด้วยความสะอาดเช่นกัน โดยเริ่มจากทำความสะอาดบ้านนั่นแหละ อย่างคนโบราณก็ทำกัน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย สอนให้ลูกหลานทำในวันหยุด โดยเริ่มจากห้องนอนก่อน เพราะว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่ลับที่สุดของเราแล้ว เรารู้อยู่คนเดียวไม่มีใครมารู้กับเรา ดังนั้นก็เริ่มทำความสะอาดให้ถูกหลักวิชา คือไม่ทำโชว์ใคร ไม่ทำเพราะจะต้องทำ เพราะว่ามันเป็นรูทีน แต่เราบอกกับตัวเองเสมอว่าเราทำเนี่ย เรากำลังพัฒนาใจตัวเอง ทำด้วยใจที่เป็นสุขและสงบ นี่คือหลักวิชาในการ เริ่มทำความสะอาด เมื่อเราเริ่มทำความสะอาดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดกระบวนการที่สองขึ้นอย่างอัตโนมัตินะ คือใจมันจัดระบบ และระเบียบของตัวมันเอง เหมือนกับมันจัดโมเลกุลของตัวมันเองใหม่ ให้เป็นระเบียบเป็นระบบขึ้น พอโมเลกุลในใจมันเป็นระเบียบตนเอง มันจะเหมือนกับ ท่อน้ำหรือท่อเอสรอนน่ะ ใหม่ๆที่ไม่กักเก็บอะไรทั้งสิ้นปล่อยหมดปล่อยให้น้ำไหลโฟลว์ไปไม่กักไขมันไม่กักของเสียต่างๆแต่จะเป็นท่อเก่าเนี่ยมันจะเก็บไขมันเก็บตะกอนท้ายสุดท่อนั้นจะตัน ก็เหมือนกับใจมนุษย์นั่นแหละพอมันเก็บอะไรมากๆหลายๆอารมณ์เข้า มันก็กลายเป็นใจที่หมดสภาพ นะ นี่พอใจไปดูมันจัดระบบระเบียบตัวมันเองมันจะเกิดสภาวะที่3ขึ้นอย่างอัตโนมัติเช่นกันคือ เกิดสภาวะของความหลุดร่อนอ่อนและยอม ปกติเราไม่เคยยอมใครแม้แต่ตัวเราเองเราก็ไม่ยอม เราจะเถียงตัวเราเองได้เป็นวรรคเป็นเวรนะ แต่เมื่อเกิดสภาวะนี้ขึ้นแล้วเนี่ยมันจะยอมมันจะอ่อนมันจะนุ่มมันจะนวลใจของเราจะเป็นเช่นนั้น อ๋อได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้อ๋อได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลนะนี่คือสภาวะของใจที่มันหลุด ร่อนอ่อนและยอมมันจะนุ่มมันจะนวล มันจะอยู่อย่างมีความสุข พอใจมันเกิดสภาวะหลุดร่อนอ่อนและยอมขึ้นมันจะเกิดสภาวะที่สี่ขึ้นอย่างอัตโนมัติคือเกิดการ แต่การตัวนี้ไม่ใช่เวลาไม่ใช่ตรงตัวเวลาแต่มันคือกาลเทศะ ที่รู้ว่าเวลาเนี้ย เราควรจะต้องทำอะไร สถานที่อย่างนี้เราควรจะต้องทำอย่างไรตัวเทศะนะ ให้ตัวนี้เป็นตัวที่มีค่ามากในการพัฒนาใจของคนทุกๆคนนะ เมื่อมันเกิดกาลเทศะขึ้นแล้วมันจะทำให้เกิดอินทรีย์สังวรขึ้นอย่างอัตโนมัติอินทรีย์ก็คือร่างกายสังวรคือความสำรวมระวังนั่นแหละ เราระวังว่าที่แห่งนี้เราจะไม่ทำอย่างนี้เวลานี้เราจะไม่ทำอย่างนี้ พอมันเกิดอินทรีย์สังวรขึ้นในใจเท่านั้นแหละมันจะทำให้เกิดศีลขึ้นอย่างอัตโนมัติอย่างธรรมชาติ เพราะอินทรีย์สังวรมันเป็นพื้นฐานของศีล นะศีลห้าเนี่ยเราไม่ต้องไปขอจากพระคุณเจ้าองค์ไหนเลยมันจะเกิดขึ้นในใจของเราโดยอัตโนมัติเป็นศีลธรรมชาติคือเราจะไม่อยากทำร้ายชีวิตใคร เราจะไม่อยากหยิบของใครที่ไม่อนุญาตมาใช้ เราจะไม่อยากผิดลูกผิดเมียใคร เราจะไม่อยากกล่าวคำเท็จส่อเสียดเพ้อเจ้อกับใคร เราจะไม่อยากเอาน้ำเมาหรือยาเสพติดอะไรมาย้อมใจของเราที่มันใสบริสุทธิ์อยู่แล้วนี่คือเกิดศีลขึ้นอย่างธรรมชาติ พอเกิดศีลขึ้นอย่างธรรมชาติในใจของตัวเราเองเท่านั้นเอง มันจะทำให้เกิดสภาวะอธิห้าอย่างอัตโนมัติคือใจมันจะสงบ อารมณ์จะสงัด เพราะศีลเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของใจสงบอารมณ์สงัดคราวนี้แหละสมาธิก็จะมาฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ก็จะมาใจจะหยุดนิ่งใจจะใสใจจะเย็นใจจะสงบโอ้อย่างที่ใครเขานึกไม่ถึงตัวเราเองยังนึกไม่ถึงเพราะศีลเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของ สมาธินะถ้าเราจะตั้งสมาธิให้ดีให้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าศีลเราไม่ครบบริบูรณ์เนี่ยศีลไม่สะอาดเนี่ย ยากยากมากนะ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยสะอาดระบบระเบียบหลุดร่อนอ่อนยอมกาลเทศะใจสงบอารมณ์สงัดก็ดี ก็คือศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ถ้าเราค้นหามันพบแล้วเนี่ยและเอามาพัฒนาได้ถูกต้องเนี่ยเราจะเป็นคนที่สุดยอดของโลก แบบที่เรียกว่าเดียวก็ยอดหมู่ก็เยี่ยมไร้เทียมทานอะไรอย่างนี้นะ แต่ทุกวันนี้ที่เราหามันไม่พบเนี่ยเพราะเหตุผลสั้นๆก็คือขี้เกียจ ฉะนั้นจงหาให้พบด้วยวิธีการลงมือทำ โดยเริ่มจากห้องนอนนั่นแหละรับรองว่านิสัยมักโกรธ จะหายไปจากใจ ของเรา ใจของเราจะเย็นเป็นน้ำแข็ง แม้แต่ตัวเราเองก็ยังงงกับตัวเราเองว่าเป็นไปได้ยังไง แต่ขอให้เริ่มเรียนรู้วิชานี้อย่างนักปฏิบัติการ ซึ่งเป็นความรู้เกิดจากการทำ เป็นการเรียนรู้ในเชิงลึก ที่ไม่ต้องท่องจำแต่ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี้ยจะเข้าไปอยู่ในใจของเรา โดยหลักการทำด้วยใจรู้ด้วยใจและจะได้ที่ใจ แต่ถ้าเราเรียนรู้ด้วยการจำหรือท่องจำ จะเป็นการเรียนรู้แบบนักวิชาการ เป็นการเรียนรู้ในเชิงกว้าง ความรู้เนี่ยจะไปอยู่ที่สมอง จึงไม่สามารถไปชำระล้างความสกปรกของกิเลสในใจของเราออกไปได้ นี่แหละจึงเป็นเหตุให้มีคนมักโกรธอารมณ์ร้อนปากร้ายจองเวรฆ่าคนได้ในเวลาโกรธอยู่ล้นโลก โดยเฉพาะในสังคมยุคโซเชียลครองเมืองนี่แหละ ก็โดยเหตุผลดังกล่าวนี้แหละนะ แต่ถ้าเราเรียนรู้ด้วยการทำใจของเราจะมีพลังมีอานุภาพ ที่จะชำระความสกปรกของกิเลส ออกจากใจของเราไปได้อย่างหมดจด เหลือแต่ใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ใครก็ชื่นชมใครก็อยากอยู่ใกล้อยากคบหา เจ้านายก็เมตตา เพื่อนก็อบอุ่น ลูกน้องก็รักและก็ยำเกรง แม้แต่ตัวเราเองก็ภูมิใจในตัวเองศรัทธาในตัวเองปลื้มใจในตัวเองได้ นี่แหละคือของขวัญที่มีค่าอย่างที่สุดของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็คือไม่โกรธใคร มีใจที่เย็นเป็นน้ำแข็งนี่แหละ